สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งกล่อง Boost coil ของ จี ที เซเว่น นะครับผม กับรถ CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าจะติดตั้งกันยังไง ไปชมกันเลยครับ อ่ะครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับผม อ่า เราจะเห็นนะฮะสายคอยนะครับ อ่า สายคอยนะครับ เส้นมันจะเป็นฐานเขียวๆครับ อ่า ถอดออกมาครับ แล้วเราก็ต่อครับ ตัวผู้ครับ ตัวผู้ของกล่องนะครับ เข้าไปนะครับ ต่อเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ใจเย็นครับ อ่า ทีนี้เราก็เสียบเข้าไปนะครับ อืม เสียบเข้าไปเลย ที่กล่องจะมีตัวผู้กับตัวเมียนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เขาทำมาตายตัวแล้วครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องสีนะครับ สามารถใส่ไปได้เลยนะครับ <coughs> ตามคลิปเลยนะครับ ติดตั้งง่ายครับ อ่า เสร็จอีกด้านหนึ่งฮะ แล้วเราก็เสียบกลับเข้าคอยครับ เข้าไปอีกเส้นหนึ่งนะครับผม อ่า สารสีเขียวนะครับ อ่า ฐานคอยจะเป็นสีเขียวนะครับ รถ Honda นะครับ ถ้ารุ่นอื่นก็ตามสีครับ ลองดูครับ อ่า คอยตัวแรกเสร็จไปแล้ว อ่า ตัวนี้มาคอยตัวที่สองนะครับ รถ ซี บี อาร์ นี่จะมีคอยสองลูกนะครับ แต่เป็นรถสี่สูบนะ เป็นคอยสองลูกครับ เพราะว่าคอยหนึ่งลูกก็มีสายไฟจุดระเบิดอยู่สองเส้นครับผม อ่า ถอดออกมาเสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ เสียบเข้าไปครับ ตัวผู้กับตัวเมียครับ เสียบเข้าไป อ่า ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ สั่งซื้อกันไปก็เอาไปไปติดตั้งกันง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยากครับ ได้ทุกรุ่นครับ ใส่ได้ทุกรุ่น ครับ อ่า ติดตั้งเสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมครับ อ่า อืม อ่า อันนี้ก็ใส่แล้วเข้าไปแล้วนะครับผม อ่า เรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลองฟังดูนะครับ
นี่ส่งลูกที่นายอ่าง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ใครๆจะลองซื้อไปติดตั้งก็ติดต่อมาได้นะครับผม ยินดีให้บริการครับ